ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Miss กชมนทารอตคลาสไทยนะคะ หมอดูกำลังนั่งอยู่ตรงท่าจอดรถนะคะ ตรงนี้จะเป็นท่าจอดรถ ที่อยู่ใกล้ๆกับสนามบินนะคะ ตรงนี้เป็น จุดจอดรถนะคะที่ อยู่ใกล้กับสนามบิน คือสนามบินเนี่ยจะห่างจาก ตรงที่หมอดูนั่งเนี่ยค่ะ ห้ากิโลนะคะ ไปตามถนนเส้นนี้นะคะ ออกจากภูเก็ตไปตามถนนเส้นนี้เลี้ยวซ้ายนะคะ มันจะมีทางเลี้ยวนะคะ ถ้าสมมุติว่าเข้าจากสะพานสารสินมานะคะ ก็จะอยู่ฝั่งตรงกันข้ามนะคะ แล้วเราสามารถ ที่จะลงรถ เพื่อที่จะไปสนามบินได้นะคะ ก็จะมีรถจักรยานยนต์นะคะ ตรงนี้นะคะ จอดจอดรอท่าอยู่แถวนี้